ก่อนพี่น้องจะชมรายการตอกตัดท่ารูปตาเท่งให้พี่น้องมาเลยคลิปนี้ก่อนครับ วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งรูปตาเท่งสูง2 เมตรพี่น้องครับ ผมนี่สูง190นะครับ แต่รูปตาเท่งนี่สูงถึง2 เมตรเลยครับ นั่งกันอยู่เกือบ4 เดือนพี่น้องครับ เพราะว่าวัวตัวนึงนี่ก็จะยาวประมาณ150 160อย่างมากพี่น้องครับ แต่2 เมตรนี่ก็ต้องหาวัวถึกจริงๆ แล้วก็ต้องตะแคงครับ ตามจริงนี่เราจะตั้งตามความยาวคือ160 170ลงพอดี ถ้าเป็นวัวถึก แต่นี่ต้องตั้งตะแคงให้ลง2 เมตรพี่น้องครับ ผมก็หานั่งอยู่เป็นเวลา4 เดือนพอดีว่าไปบอกกับลุงรันช่างฟอกหนังที่โบโลว่าต้องการวัวขนาดใหญ่เพื่อทำรูป2 เมตร ลุงรันก็หาหนังทั่วเม็ดตุกโรงฆ่าสัตว์ก็ไปพบหนังวัวชนพื้นนี้พอดีครับ คือวัวชนตัวนี้นี่เจ้าของเลี้ยงอย่างดีทนุถนอม แล้วก็พาไปเปรียบเพื่อที่จะชนที่บนแต่ว่าลองเลว3-4หนมันไม่สู้เพื่อนก็ตัดสินใจกับแกงใช่เลยการนั่งยาตุ่มเปล่าครับก็เอามาค่ายให้กับช่างฟอก ย่อยตูมาโหลานพี่น้องครับนั่งวัวชนเพราะว่านั่งวัวที่แข็งแรงปกตินั่งวัวชนแบบนี้นะครับก็เอามาทำได้แต่ตัวตลกนะครับเพราะหนึ่งมันเป็นนั่งที่หน้าสองเป็นนั่งที่เหนียวพอวัวเนี่ยเขาป่าเดินไปได้เนี่ยมันออกกำลังกายหญิงมันเป็นวัวผู้นี่ครับต้นทุนมันทางหน้าทางเหนียวอยู่แล้วหญิงมันได้ออกกำลังกายหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดจนทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ย พังพืชหรือว่าจะเป็นผิวหนังมันจะเหนียวกว่าหนังวัวเมียหรือว่าวัวอื่นๆนะครับการแกะรูปหนังนี่เราต้องเริ่มจากการต่อก่อนแล้วค่อยขุดแต่พอหนังใหญ่บัดเนี่ยเราต้องขุดก่อนพี่น้องครับพอเราได้มีพื้นที่ทำเฉพาะรูปที่เราจะแกะไอ้ส่วนที่เกะกะเนี่ยเราก็ต้องตัดออกไปก่อนนะครับพอเราขุดเสร็จเราก็มาต่อกันเลยครับ หนังนี่จะเหนียวพี่น้องครับมันจะเร่งความเร็วไม่ได้นะครับมุกนี่ก็ต้องตอกไปหลับไปมีตัดไปหลับไป นะครับว่างจากแกตัวนี้เสร็จนี่พี่น้องครับมีดหักไป3 เล่มนะครับตามจริงเนี่ยหนังตะลุงเย่ๆพะเนียเราสามารถทำซ่องโทนได้กับพี่น้องก็คือเราหาหนังที่ไม่เย่มากเรามาทำโทนหัวก่อนเอาจนมาถึงดื้อ แล้วก็อีกโทนนึงเนี่ยเราทำจากดื้อลงหลางแล้วเราค่อยมาโรยโรยโรยคือเย็บพูดง่ายๆครับอาจจะเย็บเหมือนกับตอนที่ผมทำคลิปปลอกหมีแต่พี่น้องโรยนั่งพนันนะครับ นั่นทำพนันก็ได้เหมือนกันแต่ว่านั่นในกรณีที่เราทำรูปเชิดเราโรยพนันได้แต่อันนี้เป็นงานที่เขาเอาไปใส่ฉากนะครับเอาไปใส่ฉากก็จำเป็นจริงๆที่ต้องหาวัวทึกทั้งตัวให้จบเลยโดยที่ไม่ต้องปะไม่ต้องโรยและไม่ต้องต่อใดๆทั้งสิ้นเลยครับนั่งวัวชนนี่ก็เราทำได้แต่รูปตลกนะพี่น้องนะเพราะมันหน้ามันเหนียวจะให้เราไปทำรูปหรือซี่รูปไรส่วนรูปอยากรูปไรเนี่ยมันลำบากมากๆเลยครับในการจะขุดจะแกะนะครับเพราะฉะนั้นตัวตลกเนี่ยพอจะทำได้ ลุงรันก็หาเอาไว้ให้ทั้งเม็ด3พื้นนะครับแล้วก็ทำตาเท่งนี่ไปแล้ว1พื้นแต่ก็เซตจากรูปตัวนี้ก็น่าจะต้องหยุดไปสักพักก่อนเลยครับหนังวัวชนนี่เพราะว่าเคล็ดเมื่อยหมดเลยพี่น้องครับเพราะมันต้องใช้กำลังมากจริงๆส่วนท่านใดสนใจนะครับอยากจะแกะตัวตลกกับหนังวัวชนเนี่ยก็สามารถทักจองได้ทางเพจน้ำหนังเบิร์ดแกะรูปหนังตะลุงนะครับจะให้ผมแกะเป็นตัวตลกตัวใดนะครับก็บอกจองคิวกันไว้ได้นะครับเล่งกับพี่น้องชาวกรุงเทพสักนิดก่อนเดี๋ยวเขาว่าไม่ได้ทักทาย FC เลยคือรูปเติบๆปานนี้ผมไม่ค่อยทำมันเพราะว่าพอมันเหนียวแรงแล้วทีนี้มันมัวไม่ได้ อันเลยแต่ถ้าใหญ่วันนี้ต้องเอาหนังช้างแล้วเลยแต่ช้างเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ก็ไม่ใช่เอามาทำรูปหนัง เขาเอาไว้ทำกาวตนรูเปลือไม่เคยได้ยินกาวตาช้าง อ๋อคนเรื่อง ก็สั่งตาเท่งถือขวดน้ำถมกับแล้วก็ถือใบถมเอาไปโชว์หน้าร้านหนังเบิร์ดจัดให้นะครับตามคำขอนะครับไม่มีปัญหาลูกค้าอยากจะได้แบบไหนก็สามารถจัดให้ได้หมดนะครับการทาสีตัวใหญ่ๆก็ทุลักทุเลนะครับการจะพลิกจะมุ่นนี่ก็ลูลาปาจีดีตัวนี้ถือว่าตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับในรอบ13 ปีแกะรูปหนังของผมนะครับผมก็อยากให้รู้เหมือนกันว่าอนาคต เคยจะสร้างรูปตาหนุ่ยตาเท่งหรือรูปไปเรื่อยที่สูงถึง3 เมตร 4 เมตรถ้ามันทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าก็ต้องโรยหนังอย่างที่ว่าครับเพราะวัวเนี่ย น่าจะสูงได้มากสุดจริงๆก็คือ2 เมตรตัวนี้เลยเลยครับไม่น่าจะสูงได้มากกว่านี้แล้วนะครับหนังวัวชนพื้นนี้ก็ขอบันทึกไว้ในความทรงจำในการแกะรูปหนังตะลุงของผมว่าใหญ่ที่สุดคือถ้าใหญ่ว่าวัวชนตัวนี้ก็ต้องวัวชนชุบแป้งทอดแล้วพี่น้องพอตัดเสร็จเราก็มาลงลายเส้นกันเลยครับว่าช่างเบิร์ดนะครับเก็บไว้ในความทรงจำว่ารูปใหญ่ตัวแรกในชีวิตนะครับ2 เมตรตาเท่งนะครับแล้วก็ส่ง คนส่งนี่น่าจะลำบากเขาสั่งที่ภูเก็ตผมอยู่สุราษฎร์ขับรถไปส่งโดยตัวเองเลยพี่น้องครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ไล่ร้อยโลเลยครับ มุ่งตรงไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมามอบให้ถึงบ้านเลยก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยครับ